กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม และนี่คือการสรุปเนื้อเรื่องของแอนิเมชันเรื่อง Zootopia ครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก มาเริ่มเลย ในโลกของ zootopia ที่เต็มไปด้วย คือในโลกแห่งนี้มันจะมีผู้ล่าแล้วก็เหยื่อใช่ไหมครับ แต่ว่านั่นมันสมัยก่อน ในสมัยนี้ไอ้บรรดาสัตว์ทั้งหลายนี่ พวกมันพัฒนาแล้วครับ ผู้ล่าและเหยื่อต่างอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และเนื้อเรื่องก็เริ่มจากจูดี้ เธอเป็นกระต่ายตัวเล็กๆ ที่มีความฝันอยากเป็นตำรวจ ซึ่งแน่นอนครับ ทั้งพ่อแม่และเพื่อนและคนอื่น ก็ต่างพากันหัวเราะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากให้เธอเป็นสักเท่าไหร่ เพราะว่างานตำรวจส่วนมากจะมีแต่สัตว์ใหญ่และผู้ล่าที่จะเป็นฝ่ายทำงานมากกว่า แต่ว่าในที่สุดด้วยความพยายามและความมุ่งมั่นของจูดี้ นั่นก็ทำให้เธอสามารถสอบเข้า แล้วก็กลายเป็นกระต่ายตัวแรกที่ได้ทำงานเป็นตำรวจครับ ซึ่งการกระทำของจูดี้ก็ทำให้บรรดาสัตว์เล็กนี่ภูมิใจในตัวของจูดี้มากครับ และแล้วจูดี้ก็ได้ถูกบรรจุให้เข้าทำงานในใจกลางเมือง zootopia เมืองอันยิ่งใหญ่ ซึ่งก่อนไปนี่พ่อกับแม่ของจูดี้ก็เป็นห่วงจูดี้มากครับ ถึงขนาดเอาของป้องกันตัวให้จูดี้พกติดตัวไว้ตลอด และกำชับว่าให้ระวังพวกจิ้งจอกไว้ให้ดีซูเนโอะไม่เกี่ยวเว้ย จูดี้ได้เข้ามาทำงานครับ แต่ทว่าในวันแรกสัตว์ทุกตัวก็ไม่ค่อยจะเห็นความสำคัญของเธอเท่าไหร่ครับ เพราะว่าในขณะที่สัตว์ใหญ่ได้รับภารกิจสืบสวนเกี่ยวกับคดีสัตว์หายทั้ง 14 ตัว แต่ว่าจูดี้กลับได้รับเป็นงานแจกใบสั่ง แถมเมือง zootopia ถึงแม้จะมีคำที่ว่าสัตว์ทุกตัวสามารถอยู่ร่วมกันได้ แต่ว่าอันที่จริงถึงพวกเขาจะอยู่ด้วยกัน แต่ว่าพวกเขาก็ไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่หรอก และแล้วจูดี้ก็ได้พบกับนิกครับ นิกเป็นจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์ที่พอพบกับจูดี้ครั้งแรก จูดี้ก็โดนนิกหลอกเต็มๆเลยครับ ล่อซะเปื่อยไปเลยดิ แต่แล้ววันหนึ่งจูดี้ก็ถูกขอให้วิ่งไล่จับโจรกระรอกตัวหนึ่ง ที่กำลังขโมยพืชที่คล้ายหัวหอม ซึ่งพืชชนิดนี้มีชื่อว่ามินิแคมปันโพลิซิเทียส แต่ช่างเหอะ ยังไงซะจูดี้ก็ตามจับกระรอกตัวนั้นมาได้ แต่ถึงแม้เธอจะจับได้ เธอก็ทำทั้งเมืองวุ่นวายไปทั่ว แต่ก็ถูกให้อภัยมาได้นะ ต่อมาจูดี้ก็ได้ไปเสนอหน้าในการสืบคดีสัตว์หายทั้ง 14 ตัว โดยบังเอิญ โดยเธอได้ให้สัญญากับนากตัวหนึ่งที่ผัวของนากหายไป พี่มาก คนละเรื่องแล้วมึง ซึ่งนั่นทำให้สารวัตรโกรธมาก แต่ว่าก็ต้องยอมไปก่อนครับ และสุดท้ายสารวัตรก็เลยให้ข้อเสนอกับจูดี้ว่าเขาจะให้เวลาจูดี้สืบ 48 ชั่วโมง ซึ่งถ้าหาไม่เจอจูดี้จะต้องโดนไล่ออก และจูดี้ก็ได้รับข้อเสนอนั้นครับ จูดี้สืบไปสืบมาก็พบว่านาคตัวที่หายไปมีเบาะแสอย่างเดียวก็คือไอติมที่มาจากร้านของนิกนั่นเองครับ จูดี้จึงตามไปสืบกับนิกครับ และจูดี้ก็ได้ให้ข้อเสนอกับนิกที่นิกไม่สามารถปฏิเสธได้ ก็บังคับนั่นแหละ นิกก็เลยต้องยอมทำ นิกจึงต้องช่วยตามสืบกับจูดี้ครับ สืบไปสืบมา พวกเขาก็ไปพบกับนากและสัตว์ที่หายไปอีก 13 ตัวครับ แต่ถึงแม้เขาจะพบกับสัตว์ที่หาย แต่ว่าสัตว์ทั้งหมดที่ถูกพบนี่กลับมีสภาพที่ไม่เหมือนเดิมครับ พวกมันดูโหดร้ายป่าเถื่อน และสาเหตุที่สัตว์ทั้ง 14 หายไปทั้งหมดนี้ มันก็เป็นฝีมือของนายกครับ นายกในเรื่องนี้นี่เป็นสิงโตนะ โดยอีนายกนี่เขาทำการจับสัตว์ที่มีพฤติกรรมแปลกๆนี้ไปรักษา แต่ว่ารักษายังไงก็รักษาไม่หายครับ โดยการกระทำทั้งหมดนี้ เป็นความลับครับ นั่นก็เพื่อเป็นการรักษาภาพลักษณ์ของตัวนายกเองครับ เพราะว่าอาการสัตว์คลั่งเหล่านี้มันจะเกิดเฉพาะกับสัตว์ที่เป็นผู้ล่าเท่านั้นครับ และหลังจากการจับกุมนายกข่าวนี้ก็แพร่กระจายไปทั่วเลยครับ นายกถูกจับ สุดยอดเลย และจากการให้การสัมภาษณ์ของจูดี้ก็ทำให้สัตว์ที่กลายเป็นผู้ล่าดูกลายเป็นตัวอันตรายไปในสังคมทันทีเลยครับ รวมถึงนิกที่ผิดหวังกับตัวจูดี้ครับ เพราะว่านิกเคยมีอดีตที่ไม่ดีมาก่อน รวมถึงนิกเหลือบไปเห็นสเปรย์กันจิ้งจอกที่พ่อกับแม่ของจูดี้ให้จูดี้พกติดตัวไว้ครับ และนั่นก็ทำให้นิกงอนแล้วก็หายไปเลยครับ แต่ทั้งหมดที่จูดี้ได้ทำเนี่ย ขอบอกไว้ก่อนว่าเธอไม่ได้ตั้งใจนะ และด้วยความผิดพลาดทั้งหมดที่จูดี้ถึงแม้เธอจะปิดคดีใหญ่ได้ แต่ว่าเธอก็เผลอทำให้ทั้งเมืองมีการแบ่งแยกโดยไม่ได้ตั้งใจ ด้วยความผิดพลาดนี้ทำให้จูดี้ตัดสินใจลาออกจากการเป็นตำรวจต่อหน้าสารวัตรและนายกคนใหม่ที่เป็นแกะ จูดี้กลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขที่บ้าน แต่แล้ววันหนึ่ง ในขณะที่พ่อกับแม่และเพื่อนเก่าของจูดี้กำลังคุยกัน จูดี้ก็เพิ่งมารู้แล้วก็คิดออกว่าไอ้ดอกไม้สีฟ้าที่พ่อปลูกไว้เพื่อไล่แมลง ถ้าหากกระต่ายเผลอไปกิน ก็จะทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่งได้ ซึ่งไอ้พืชนั้นมีชื่อว่า Night Howler เรียกอีกอย่างก็คือ Minicampon Polycitius ก็คือสิ่งที่คล้ายหัวหอม ที่อีกระรอกมันขโมยมาในตอนแรก ว่าแล้วจูดี้ก็รีบไปหานิกแล้วก็ได้ทำการคืนดีกับนิกครับ และจูดี้กับนิกก็ได้ไปสอบถามกับกระรอกที่ขโมย Minicampon ช่างแม่งเหอะแม่งอ่านยากชิบหายคือไปสอบถามอีกระรอกหัวขโมยในตอนแรกครับ อีกระรอกบอกว่ามันต้องการที่จะขโมยพืชพวกนี้ แล้วก็เอาไปขายให้กับแกะในบริเวณสถานีรถไฟใต้ดินร้างครับ พอจูดี้กับนิกไปค้นหาตามที่บอกความจริงทุกอย่างก็ปรากฏครับ เพราะสาเหตุที่สัตว์ทั้งหลายกลายเป็นบ้า และป่าเถื่อน นั่นก็เป็นเพราะว่าแกะพวกนี้แหละครับ คือไอ้แกะพวกนี้นี่มันเอา Minicampon Polycitius ไปสกัดเป็นยาพิษ แล้วก็ทำเป็นกระสุน แล้วก็เอาไปยิงกับสัตว์ต่างๆ รวมถึงสัตว์ทั้ง 14 ตัวนั่นด้วยครับ ว่าแล้วจูดี้ก็เลยมีแผนที่จะเอาของทั้งหมดนี้ไปส่งให้กับตำรวจครับ นั่นทำให้จูดี้ต้องปะทะกับแกะอยู่สักพักหนึ่ง แต่ยังไงเขาก็หนีมาพ้นนะ ในระหว่างที่หนีจูดี้ก็ได้พบกับนายกที่เป็นแกะโดยบังเอิญครับ จูดี้จึงตัดสินใจบอกความจริงทั้งหมดกับนายก และกำลังจะส่งของกลางให้ แต่ในระหว่างนั้นจูดี้ก็เพิ่งคิดได้ครับว่าทำไมนายกถึงรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ ทั้งหมดนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอน และความจริงก็ได้ปรากฏครับ สรุปคืออีนายกคนนี้แหละ ที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดครับ คืออีนายกนี่มันต้องการกุมอำนาจทั้งหมด โดยการทำให้สัตว์ทุกตัวกลัวผู้ล่า รวมถึงกลัวนายกคนเก่าที่เป็นผู้ล่าด้วยครับ อีนายกคนนี้ก็เลยใช้แผนที่จะสร้างเรื่องทำให้ผู้ล่ากลายเป็นตัวอันตรายของสังคมครับ พอรู้ความจริงทุกอย่างทำให้จูดี้ต้องหนี แต่ว่าหนียังไงนี่ก็หนีไม่พ้นครับ แถมจูดี้ก็ได้รับบาดเจ็บอีก แต่แล้วนิกก็เหมือนจะคิดอะไรบางอย่างออก แต่ว่าคิดไปไม่ทันไร พวกเขาก็พลาดแล้วก็โดนผลักจนตกหลุมครับ อีนายกนี่ทำการยิงยาพิษใส่นิกเพื่อทำให้นิกคลั่งและทำร้ายจูดี้ แถมอีนายกนี่ยังโทรบอกกับตำรวจเพื่อจัดฉากป้ายความผิดให้กับนิกครับ แหมอีนี่นี่มันร้าย และในระหว่างนั้นนี่อีนายกนี่ก็ได้เล่าแผนแล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้จูดี้ฟัง ก่อนที่จูดี้จะโดนนิกที่คลั่งกัดตายตามแผน แต่ทว่าแผนนั้นไม่เป็นอย่างนั้นสิครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันอยู่ในแผนของนิกและก็จูดี้ครับ คือไอกระสุนที่นายกยิงใส่นิกในตอนนั้นนี่ มันก็คือบลูเบอร์รี่ที่นิกแอบพกเอาไว้ครับ แถมสิ่งที่นายกพร่ำแผนไปเมื่อตะกี้ มันก็ถูกนิกกับจูดี้บันทึกเสียงไว้ครับ แถมตำรวจนี่ก็มาแล้ว หลักฐานแน่นซะขนาดนี้ นายกก็ถูกจับไปอีกคนครับ ว้าว สุดยอดเลย ว้าว ตำรวจ เก่งมาก เก่งมาก กล้ามาก กล้ามาก ขอบใจ โอ้ ว้าว และแล้วเนื้อเรื่องทุกอย่างก็กระจ่างครับ ผู้ล่ากับเหยื่อสามารถกลับมาอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ยาพิษถูกสกัดทำยาถอนพิษ และช่วยสัตว์ทั้ง 14 ได้จนกลับมาเป็นปกติ จูดี้ได้กลับมาเป็นตำรวจ และได้นิกเป็นคู่หู และเนื้อเรื่องของ Zootopia ก็ได้จบลง เป็นยังไงบ้างครับ ผมอาจจะสรุปเนื้อเรื่องให้ย่อกระชับมากที่สุดนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไม่โกรธกันนะ